ป้า ป้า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 
อ่อนซ่อนหยังน้องตายไม่อ่อนซ่อนหยังนี่
ป้า ป้าดอ้ายบ้านเพิ่นคือถนนหลายเส้นหลายเลนแท้ ใช้ว่ามนุษย์ถามว่าประเทศไทยบ่มี
ว้าย ถนน
ทางด่วนกับถนน
โอ
แบบใหญ่ๆ
้
ป้ามันคือใหญ่แท้อ้ายรถคือหลายแท้
มนุษย์ถามว่าผมเคยเห็นว่าสัตว์ เมืองไทยน้องฮู้ว่าอยู่ไสนี่
โอ้ บ่ฮู้บ่แม่นอยู่กรุงเทพได้นี่
เขตซ่านเมืองนี่น้อง
ป้าดชานเมืองวะนี่
เขตซ่านเมืองมันยังวันนี้เห็นบ่
โอ้ รถคือหลายแท้
โอ้ยประเทศไทยหลายแน่นอน
เอ้าบ่แม่นกรุงเทพบ่นี่
บ่แม่นกรุงเทพเป็นซ่านเมืองเขตปทุมนี่น้องแถวนี้ปทุม
ป้าด ชานเมืองยังทำมาใหญ่แท้สมาถนนสมามีหลายเส้นหลายเลนแท้
ฮะ นับเบื้องนอกยักษ์เซียนฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8
8 เลน
8 เลน 9 เลน 10 เลน
ฟังนั่นอีกเด้
10 เลน 10 ปลายเลน 11 12 โอ้
10 ปลายเลนพี่น้องเอ้ย 12 เลนถนนบ้านเพิ่น
โห อ๋อใช้อายว่ามนุษย์ถามมาบ่มีอีกคือมาหลายแท้รถคือมีแต่คันแพงๆหรูๆเนาะ
รถกะหลายถนนกะหลายถนนบ้านเพิ่นบ่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อเลยเนาะ
แม่นตามที่เราสังเกตบ่เห็น
เห็นบ่ จะเห็นบ่หลุมเห็นบ่
หลุมก็จะเป็นท่อระบายน้ำซื่อๆเนาะ
แม่นมีแต่ท่อระบายน้ำ
ป๊าดโถ
ถ้าว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแบบว่า ผมมีการซ่อมแซมนั่นบ่เห็น
โอ้โห
นี่ครับ
ทางเครื่องหัวนี่เป็นสะพานลอยว่ะเอ้ย
ไหนสะพานลอย
ทางเครื่องหัวนี่เป็นทางด่วนบ่
นี่แหละทางด่วนของแท้เนาะ
ป๊าดทางด่วนคือมันใหญ่แท้
เบิ่งที่อลังการบ่ทางด่วน
โอ้โหสุดยอดแล้วนี่ไอ้เอ้ย
นี่แหละทางด่วนของแท้
ป๊าดยอมรับเลยบ้านเมืองเพิ่นเจริญอันนี้ ป๊าด บัดขาวๆนี่เขาจะเห็นอีหยังขาวๆนี่
อันนี้ขา เส้นเขาเอิ้นมาเส้นจราจร
โอ้
เส้นแบบนี้แหละเฮ็ดให้บ่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนเห็นบ่
โอ
มันจะเป็น้เส้นแบบว่าการเดินทางมันจะสะดวกสบายเด้
แต่ว่ามันอยู่เลนไผเลนมันบ่
เล่นไฟเล่นเล่าเด้
โอ
นี่ครับทุก้คน อันนี้ขากลับ อันนี้ขาไปเห็นบ่
แต่ว่าคือว่าเฮาหันกลับก็ไปเบื้องนี้ไปก็ไปเบื้องนี้แต่ว่าบ่มีแนวกีดเนาะ
แม่น บ่มีถนนเส้นกีดขวางจราจรที่บ้านเพิ่นนี่
โอ้
ถนนสั้นเมืองยังอลังการทุกคนเห็นบ่
อ๋อชานเมืองวะนี่ คนกรุงเทพสิซ้ำไหนอ้าย
อันนี้แค่สั้นเมืองทุกคน
ป้าสะพานลอยพุ่นอ้ายมาเบิ่งเมืองนี่โอ้โห
นี่ครับ
ป้าโถ รถก็มีแต่คันหรูๆแพงๆเนาะ
ทางด่วนน้อง เมืองเสาน้องเขาซ่อนบ่
อ๋อเสาเพิ่น
แต่เสานี่ก็ยัง
เสานี่มันบ่ราคาเป็นหมื่นพุ่นบ่อ้าย
โอ้ยแต่เสานี่ก็หลายหมื่นหลายแสนเลยเด้
โอ้
ตอหม้อแต่ละตอหม้อนี่อลังการทุกคน นี่เห็นบ่
ตม
ถนนบ้านเพิ่น
กมกมคือหยังอ่ะเขาเจ้าเฮ็ดป้ายไว้
กม20น่าจะเป็นกิโลเมตร
อ๋อ
ที่ 29บ่หรือว่าจะได้เพิ่นอาจจะมีการบัตรกิโลมา
ว้าโถ
นี่ครับทุกคน อันนี้แถวฟิวเจอร์ด้วยน้องใกล้ๆฟิวเจอ้ร์ใกล้เสียรังสิต
โอ โอ้สุดยอดเลยนี่
นี่ครับทุกคนเนาะ คือความอลังการงานสร้างของเมืองไทยนะครับ
เพิ่นคือสร้างได้ใหญ่อันนี้อ้าย
แมน
แต่ว่าทางด่วนนี่ใหญ่อันนี้เนาะ
โอ้ยทางด่วนกับมหาศาลงบ
ว้าโถน้องอย่าขึ้นไปเบิ่งทางด่วนเฮาขึ้นไรบ่
ขึ้นมาได้เลยเนาะบ่มีทางขึ้นเด้
อ้าวเพิ่นเอารถขึ้นทางไหนสั่น
ขึ้นมาจากโพ้นฟังทางขึ้นเด้
ว้าโถ
เห็นบ่ สะดวกได้บ้านเพิ่นทางไงปะนี่นะ
โอ
ตามกัน้ยากได้เด้อนี่เนาะเพราะว่าทางไงเด้
แม่นเขาจะมา รถขนาดลังมาลังมาแต่ว่าบ่เห็นมันเกิดอุบัติเหตุย้อนว่า
แม่ เพราะว่าทางบ้านเพิ่นมันกว้างขวางเด้
อ๋อ
เกิดอยู่บ่มันก็มีเกิดน้อยมันก็
ส่วนหน่อย
มีบ้างแหละแต่ว่ามันเกิดน้อยไหมมันเกิดส่วนน้อยส่วนร้ายก็บ่ค่อยเห็น
ส่วนหน่อยบ่ อ่า
เพราะว่าถนนใหญ่ถนนกว้างนี่ครับ
สุดยอดเลย
ช่วงเวลานี่คนเขา คนน่าจะออกไปนอกหลาย
แม่นบ่
นี่เห็นบ่รถเพิ่นจะออกนอก
เพิ่นไปไสมื้อนี้
น่าจะไปเที่ยวหรือจะไหนแล้ว
ว่ามื้อนี้วันหยุดบ่
แม่นมื้อนี้วันหยุดเด้
ป๊อดรถหั่นนะมีแต่แบบว่าบ่มีบ่สังเกตเห็นรถแบบคันเปื้อนๆเนาะ
แม่นมีแต่รถหรูๆรถ
เพราะว่ามันบ่มีขี้ฝุ่นบ่ด้วยจังได๋
มีแต่รถงามๆเด้ฟังนี่
โอ้
นี่แหละมนุษย์ถามแล้วมาก็ว่าประเทศไทยนะถนน มาถ่ายถนนชานเมืองให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า อย่าไปถ่ายกรุงเทพหลาย นี่ก็ถนนชานเมืองเด้
ชานเมืองก็คือแบบว่าอยู่เขต บ่ทันได้ฮอดกรุงเทพ
เอาง่ายๆก็คือบ้านเฮาอยู่เมืองคงแม่นบ่ตัวเมืองคงน่ะแม่นเขตในเมืองถ้านอกเมืองก็คือบ้านเฮาแม่นบ่
โอ้
แบบนั้นแหละเขาเอิ้นเขตชานเมืองบ่แม่นตัวเมืองแท้
ป๊า ดโธ่ นอกเมืองบ่นี่
แม่นเขตนอกเมืองบ้านเพิ่นนอกเมืองกรุง้เทพมหานคร
โอ
นี่ครับ
ป๊าดนอกเมืองยังสุดยอดอลังการขนาดนี้ในเมืองสิซ้ำไดอ่ะ
โอ้ยในเมืองนี่ทางนี่ บอกว่าพิเศษกับปุ่นน้องเอ้ย
คือแบบภาษาถนนไหนสุดยอดแล้วดีเนาะแบบ
ครับ
เมื่อน่ะก็ไปท่าน่ะบ่
เป็นเรื่อง ธรรมดาของคนไทยเด้
โห
คำว่าเรื่องถนนนี่เป็นเรื่องธรรมดาของบ้านเพิ่น
อ๋อ
แต่ว่า บ้านเฮาอาจสิแบบอลังการได้ซ้ำนี่
สร้างได้จะได้อ่ะ
แต่ว่าบ้านเพิ่นนี่อู้ยการสร้างการสานะครับทุกคน
แต่ว่าสร้างถนนนี่คือไผสร้างผู้คนสร้างบ่ได้ว่า
ถนนนี่บ่ได้เกิดโดยธรรมชาติเด้เนาะ เงินภาษีคนไทยทั้งนั้นเด้
อ๋อ
คิดบางว่าประชากรบ้านเพิ่นนั่นแหละ80 ล้านคน
เอาจะแบบมารถจ้างนี่มาตามเส้นขาวๆนี่บ่เพิ่นว่า
รถจักรก็สามารถวิ่งได้ วิ่งในถนนนี่ได้
โอ้อันนั้นเข้าไปก็คือสิเป็นแบบตามซอยตามนั้น
เห็นมามีรถจักรมีรถกระบะรถเก๋งต่างๆรถมี แต่ว่าก็มีสองทาง เพิ่นก็จะมีแบบเนี่ยให้สัญญาณกันเวลาแซงบอเวลาวิ่งรวมกันนะครับทุกคน ไปน้องตายมาเบิ่งฟังนี่มาเบิ่งฟังนี่
อ๋อ
มาเบิ่งขา กลับแล้วเบิ่งขาไปได้ป่ะนี่ นี่ นี่ครับทุกคน อันนี้คือถนนเข้ากรุงเทพด้วยน้อง
อ๋อโถ
ถนนสายหลักพหลโยธินด้วยนี่
โอ้อู้อ้ายป้ายอีหยังอันนั้นซะมันใหญ่แต่ป้ายเพิ่น
อำเภอลำลูกกา ไหน ผมไปห่างเนี่ยบ่
อ๋อโถ
อันนี้คือห้างเซียวรังสิตนะครับทุกคนครับนี่ครับ
โอ้
ห่างเสียรังสิตเป็นห่างดังเด้
โอ้
นี่ครับ มนุษย์ทำแล้วมักท่าอายเด้
ฮะ
แล้วว่าอย่าไปถ่ายหลายถนนเมืองไทยถนนในกรุงเทพนั่นเพิ่นว่า ให้มาถ่ายต่างจังหวัดในเมืองแน่มาถ่ายเส้นสั้นเมืองในเมืองแน่
โอ้อันนี้
เพราะว่าเพิ่นว่าเขตกรุงเทพมันก็พัฒนาอยู่แล้ว
โอ้
เขตในเมืองก็พัฒนาอยู่แล้วบ่ต้องไปถ่ายหลายเพิ่นว่า
โดย แต่ว่าอันนี้ก็คืออันนี้แหละเนาะ
แม่นอันนี้แต่นอกเมืองของจริง้
โอ
เรามากว่าในเมือง
ป้าโทมีหอดยุ่นใหญ่
แม่นเครื่องบินบินผ่าน
ป้าโถ
นี่ครับทุกคน เห็นบอกเพิ่นจะมีเนี่ย ฟุตบาทบ่เพิ่นเอิ้น
ฟุตบาทคือยังอ่ะ
แม่นเส้นคันขนานเด้
อ๋อ
เห็นบ่ ในเส้นคันขนานนี่สามารถรถไถเขาวิ่งได้ล็อกหนึ่งเด้
แม่
นี่
แต่ว่าอันนี้คนย่างมาไหลบ่
เวลาเกิด บ่ได้
นี่ว่าเขาเอิญว่าไต่สะพานดอย
นี่ เพิ่นเอิ้นว่าฟุตบาทตัวนี้
โอ
เป็นบอลที่ขันกันระวัง
้
เลนไปฝั่งนั้น เลนออกนอกประเทศออกนอกกรุงเทพฝั่งนี้เลนเข้ากรุงเทพ
อ๋อ
เพื่อสะดวกสบายเด้
โอ
ขับรถเมืองไทยนั่นโอ้นอกต้องสำนานทางเด้
้ แม่นบ่
สาธุว่าเขาเด้นี่ออกยากเลย
โอ้ยบ่ไล่บ่
แม่นมันออยบ่ได้เด้
ถามว่าเขาอยากแซงเขาอยากตัดหนากันนี่ก็คือพิษบ่
แม่น ก็ต้องตามระเบียบแล้วเนาะ
อ๋อ
ส่วนว่านี่มันทางนี่มันตรงไป พูดอะไรแถวกรุงเทพ เจ้าออกมาฟังนี่ เจ้าก็ต้องกลับรถบางทีมีมองคุณกลับรถอยู่เทิง
อ๋อ
นะครับทุกคนไปน้องลงไปสันล่าง นี่ครับทุกคน ถนนชานเมืองแท้จริงสมาน้อง
แมน
เขตปทุมธานีนะครับ
แท้จริงกล้าการันตียืนยันนอนยันเลย
นี่ครับผมมนุษย์ถามแล้วว่าอายไปทายนั่นแถวกรุงเทพแล้วว่าอันนี้ข้านเมืองเด้อดวงเด้อชานเมืองของแท้เด้อนี่
อ๋อ
นี่แหละครับพี่น้องเอ๋ย เมืองไทยประเทศไทยนะครับผม
อ๋อมีหอดทางข้างในเนาะไอ้เนาะ
เนี่ยบันไดเลื่อนเพื่อน
มีหอดบันไลบ่เขาเอิญยังนี่
มันในสะพานลอย
ตัวเขาสิย่างไปนี่นะ
แมนสะพานลอยตรงเนี้ย
อ๋อ หวานเมืองคนเจริญอะไร
สะพานลอย
ยังเขาจะติดปะไอ้ยังอะนะ
ขายที่ดินน้องเอาไหมสักหลัง นี่ลงมาสันล่างน้องลงมาสันล่างแล้ว
อ๋อจงมาเห็นกูอ่างเนาะ
แม่นกล่องไงไม่สารเด้ นี่มาเอาว่าลองตายบ้านดูได้นี่
ขนาด ฮะ
บ้านดูได้
โอ้ยบ่มีปัญญาหรอก
ดอนเมืองตุปเตมี ห้องละ10 ล้านบาท นี่ครับทุกคน อนุสานเมืองมนุษย์ธรรมมาจะเข็นนะครับก็เรียกว่าไทยเบิง
แล้วบ่เคยมาบ่เราคืออยากเห็น
โอ้ยไม่เคยมาหรอกน้องเอ๋ย อยู่แต่ในถ้ำในโกน นี่ครับ เห็นมาป้ายเพิ่นป้ายติดอย่างนี้น้องนี่
บ่จัก
เพิ่นเลือกตั้งเด้
เลือกตั้งหยัง
ประเทศไทยเพิ่นเลือกตั้งนายกเทศบาล
อ๋อ
มาดูแลนี่แหละเรื่องของนี่แหละ เรื่องของความ พัฒนา
ก็คือถามว่าไพ่โปรโมทท้ายก็เป็นผู้นั้นบ่ละเป็น
ขึ้นกับประชาชนเอาเด้ ขึ้นกับประชาชนเป็นคนเลือก นี่ครับ โอเคเนาะครับผมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอำลาพาจาก FC ไปก่อนนะครับนี่พาน้องตายมาเบิงถนนชานเมืองของเมืองไทย
ปาดอู้ อะไรเห็นเลยอันนี้นะ
เบิงทางด่วนน้องคุณ ใหญ่มโห
ปาดเอ้า มีอันนั้นกันเฉย
มโหฬาร นี่ครับทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเท่านี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สบายดี บ๊ายบัาย
บ